สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้ครับผมบ่าวภูไทพาเลาะครับ ได้มายืนอยู่ที่ริมถนนหมายเลขสิบสอง กาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ หมายเลขสิบสองตัดใหม่นะครับ ยืนอยู่ทำไมล่ะครับ วันนี้ครับผมคือ ได้มีโอกาสผ่านมาจากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะฮะแล้วก็จะพาแวะชมนี่ฮะ นี่ครับ วัดภูกุ้มข้าวครับนี่ฮะ วัดภูกุ้มข้าวนี้นะครับไม่ใช่วัดภูกุ้มข้าวของกาฬสินธุ์นะครับ ตัวนี้เป็น วัดภูกุ้มข้าวของ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอโพชัยในเขตพื้นที่อำเภอโพชัยจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับบ้านภูเขาทองนะครับ จะอยู่ตรง ริมถนนหมายเลขสิบสองนะครับสถานที่คือ ถ้ามาจากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้ามาจาก จังหวัดมุกดาหารฝั่งจังหวัดมุกดาหารก็จะอยู่ทางขวามือครับ ห่างจากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาก็ประมาณ ยี่สิบกิโลกว่าๆนะฮะ ฝั่งโน้นคือมาจากธรรมอุทยานนะฮะหลวงปู่ศิลาหรือมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะ ส่วนทางนี้นะครับ มาจาก ทางจังหวัดมุกดาหารนะครับ คือ ทางเลี้ยวก็ชัดเจนครับมีป้ายบอก ชัดเจนนะฮะ นี่ครับผม มีป้ายบอกชัดเจน พระธาตุภู กุ้มข้าวครับผม นี่ฮะ อยู่ ใกล้ๆกับตรง ที่พักริมทางที่เป็นร้านอาหารที่อยู่ตรงยูเทิร์นตรงข้างหน้านี่ฮะอยู่ตรงนี้ฮะ ผ่านก่อนจะถึง ร้านอาหารตรง ที่เป็นร้านอาหารขายลาบก้อยตรงนี้นะฮะที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ฮะ ไม่ไกลครับถ้ามาจากทางฝั่งจังหวัดมุกดาหารก็ผ่านมา จากป้อมตำรวจทางหลวงมาประมาณ สี่ห้า กิโลครับประมาณนี้ หรืออาจจะไม่ถึงอ่ะ นี่ครับ ทางเข้าวัดก็สะดวกสบายครับเป็น ถนนคอนกรีตครับผมนี่ฮะ ก็ไปประมาณสักหนึ่งกิโลครับไม่ไกลครับวัดจะอยู่ทางด้านใน นี่ครับ วัดพระธาตุภูกุ้มข้าวครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ด้านในกันครับผม จากทางโน้นนะครับตอนนี้ก็ มาถึง ทาง เข้าวัดแล้วนะฮะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คือ ทางเข้าวัด ภูกุ้มข้าวนะครับนี่ครับ วัดภูกุ้มข้าวตำบลคำพะอุง เฮ้ยใช่ไหมใช่ครับตำบลคำพะอุง อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับขึ้นไปทางโน้นนะครับผม นี่คือทางเข้าวัดนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับผม ครับตอนนี้เราก็ เข้ามาถึง บริเวณ วัดแล้วนะครับนี่ครับเข้ามาก็ จะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับว่า จุดไหนไปทางไหนนะครับผม นี่ครับบริเวณ ทางวัดนะ คือเราขึ้นมาจากทางโน้นนะครับ ขึ้นมา ก็จะมี จุด บูชาท้าวเวสสุวรรณ อยู่ตรงจุดนี้นะครับนี่ฮะ มีท้าวเวสสุวรรณตรงจุดนี้นะครับ มากราบไหว้บูชานะครับ แล้วก็ ข้างๆนะ ข้างๆนี้ก็จะเป็น ศาล เจ้า แม่ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ ไม้หินแม่ศรีสวรรค์ไม้กลายเป็นหิน นะครับตรงจุดนี้นะฮะ อยู่ข้างๆท้าวเวสสุวรรณ นี่ครับผม อยู่ใกล้ๆกับ จุดที่บูชา ท้าวเวสสุวรรณตรงจุดนี้นะครับนี่ครับข้างๆ มีรูปปั้นไดโนเสาร์ด้วยนะครับ แล้วก็ เราจะเดินลงไปทาง นี่ฮะ พญานาคนะฮะ รูปปั้นของพญานาค ทางนี้ครับ คือ มีความสวยงามมากครับตัวใหญ่มากครับนี่ครับ ตัวใหญ่จริงครับ เนี่ย นี่คือ อยู่ที่วัดภูกุ้มข้าวนะฮะอำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับท่านที่ กราบไหว้ผ่านมาจาก ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา ก็สามารถมาแวะเข้ามากราบไหว้มาชมความสวยงาม กราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ ถ้ามาจากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้ามาจากฝั่งมุกดาหารก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ มีป้ายบอกทางชัดเจนนะครับผม อันนี้ครับ คือ ความสวยงามครับนี่ฮะ คือ ดู มีความศักดิ์สิทธิ์มากพญานาคก็ตัวใหญ่ฮะ องค์ใหญ่มากครับผมนี่เห็นไหมครับ มากราบไหว้ขอพรกันได้ครับ จะพาชมบริเวณ ใกล้ๆฐานของ องค์พญานาคนะฮะ นี่ฮะ คือมี น้ำตกนะฮะ นี่ น้ำตกเทียมนะฮะ สวยงามนะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับนี่ครับ คือองค์พญานาคนี่ ตัวใหญ่จริงครับ มากราบไหว้ขอพร กันได้นะฮะ พาชม รอบๆองค์พญานาคนะครับนี่ครับ โอ้โหตัวใหญ่มากครับ ใหญ่สุดเท่าที่เคยเจอมาแล้วครับ ครั้งแรกผมนึกว่าที่ วัดภูดานไหจะตัวใหญ่แล้ว ที่วัดภูกุ่มข้าวคือ ใหญ่สุดแล้วครับผมนี่ฮะ นี่คือ องค์พญานาคที่วัด ภูกุ้มข้าวนะฮะ อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ด้าน รอบๆนี้ก็เป็น ภูเขานะฮะมีธรรมชาติสวยงามเลยครับผม ร่มรื่นครับผม นี่ฮะ นี่ครับ สวยจริงๆครับสวยจริงๆครับ ต้องมาครับ ต้องมาชมครับต้องมาเห็นกับตาครับผม คือสวยงามมากครับ ท่านต้องมาเห็นกับตาเองนะฮะ ผ่านมา จาก กราบไหว้องค์หลวงปู่ศิลา ก็ ผ่านมาทาง จังหวัด จะไปทางจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ หาง่ายครับเดินทางสะดวกครับเพราะว่าอยู่ ริมถนนหมายเลขสิบสองตัดใหม่กาฬสินธุ์มุกดาหาร นะครับ หาง่ายครับหาง่าย มีป้ายบอกทางเข้ามาชัดเจนนะครับผม คือ องค์พญานาค ตัวใหญ่มากนะครับผมก็ ไม่ทราบว่าท่านชื่ออะไรครับยังไม่ได้ดู รายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับตัวองค์ท่านอยู่นะฮะ เพราะว่า เดินขึ้นมาด้านบนก่อนฮะ บริเวณรอบๆนะฮะตรงนี้ก็เป็น น้ำตก ตรงนี้คล้ายๆกับ ปลาหรือว่า อะไรนี่ น้ำตกที่ออกจาก หอยครับหอย นี่เป็นลูกหอยไข่มุกนะครับ คือ อยู่บริเวณใกล้ๆกับองค์พญานาคนี่แหละครับนะครับ ตัวนั้นก็คล้ายๆกับพญานาคเหมือนกันนะครับ ปากคล้ายๆพญานาค นี่ก็หอยนะครับหอย ทางด้านโน้นก็เป็น รูปปั้นเสือนะฮะทางโน้นครับ เสือกับม้า ตรงนี้ก็เป็นหอยนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นหอยมุกนะฮะ สวยงามครับบรรยากาศร่มรื่น เย็นสบายครับผม เราก็ออกมาจากลานองค์ ปู่พญานาคแล้วก็เราจะเดินขึ้นไป ด้านบนโน้นนะครับ ที่เป็น องค์พระใหญ่ทางด้านบนนะครับผม เราก็ผ่านวิหารหลวงปู่ทองมา ถาวโรนะฮะอยู่ตรงนี้ มากราบไหว้ได้นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป กราบไหว้ พระธาตุ ภู กุ้มข้าวกันนะครับ แล้วก็ มา บูชาธูปเทียนดอกไม้กันก่อนนะครับ ตรงจุดนี้นะครับจุดบูชาธูปเทียนดอกไม้นะครับ อ่าครับผมพอดีได้มาเจอกับท่านอาจารย์วิษณุพงศ์ครับท่านจะ มาเล่าอะไรให้ท่าน ผู้ชมได้รับฟังรับทราบกันนิดนึงเกี่ยวกับวัดภูกุ้มข้าวนะครับอ่ะเชิญครับอาจารย์ครับผม
เออวัดภูกุ้มข้าวมันก็เป็นตำนานนะครับเนาะ
ครับ
ตำนานร้อยสามสิบล้านปีเป็นฟอสซิลหอยครับ
ครับ
ฟอสซิลหอย
อยู่ทางฝั่งโน้นเนาะ
เดี๋ยวฝั่งโน้นครับไปดูก่อนก็ได้
ครับผมครับ
ฟอสซิลหอย แล้วก็นี่ข้างบนก็เป็นพระธาตุภูกุ้มข้าวพระธาตุภูกุ้มข้าว
ครับ ครับ
นี่แสดงว่าบ่าวภูไทยมาครั้งแรกเลยแสดงว่าดวงดวงเราสมพงษ์กันมาก
ครับผม ครับ
ครับ เพราะว่า อันนี้จะทำไม้ไม้คทาไม้เท้าพญานาคแจกจ่ายลูกศิษย์ให้บูชาด้วยแล้วแต่จิต แล้วแต่วาสนาที่ใครจะได้นะครับ
ครับ
เป็นไม้พยุงครับ ไม่มีใครทำนะครับแบบนี้ทำมือ
ฮะ
มาดูมาดูครับมาดูหอย มาดูหอยก่อนครับ
ครับ
มันเป็นแหล่งเรียนรู้หอยวิ ร้อยสามสิบล้านปี
ครับ
ครับ พาชมพาชมแสดงว่าเป็นโอกาสดีมากนะครับ ฟอสซิลหอยฟอสซิลไดโนเสาร์
อืม
เจอโครงกระดูก
ครับ
ของไดโนเสาร์แล้วก็ฟอสซิลนะครับก็มีหอย
มีซากดึกดำบรรพ์หอย
หอยกลายเป็นหิน
หอยฝาน้ำจืด
ครับมีครับหอยน้ำจืดที่กลายเป็นหินนะครับ
ครับ
นี่คือรูปภาพนะครับ แล้วมาดูของจริง ตอนนี้ครับของจริงทางนี้ครับทางนี้ ปกติจะอยู่ตรงนู้นอยู่ตึกโน้นพอดีก็ย้ายขึ้นมานี่
อ๋อ ครับ อ๋อ นี่คือใช่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
นี่ครับใช่ทั้งหมดเลย
อ๋อ
นี่คือ ฟอสซิลหอย มีอายุร้อยสามสิบล้านปีนะครับร้อยสามสิบล้านปีนะครับยุคไดโนเสาร์เลยเพราะบริเวณนี้จะเป็น
อืม ครับ อันนี้คือหอย หอยกาบหรือว่าหอยหลายๆชนิด
หอยหอย มันจะเป็นหอยกาบหอยหอยน้ำจืดอ่ะหอยหอยโบราณคือหอยโบราณเลย
อ๋อครับผม ครับ
ประเภทหอยก็จะมีเหมือนเหมือนหอย อะไรนะ เหมือนหอยเล็บมาบ้านเฮาไหม
ครับครับผม
เหมือนหอยนะครับนี่นี่ครับ ทุกทุกชิ้นจะเป็นก็จะลงเป็นโค้ดไปหมดเลยเพราะว่า
อืม
ขึ้นเป็นอันนี้แล้วว่าเป็นแหล่งโบราณคดี ครับเรื่องของ หอยน้ำจืดนะครับอยู่ในตู้นี้ก็ใช่หมดเนี่ย
ครับ หอยกลายเป็นหินนะครับผม
หอยกลายเป็นหิน
เยอะมากนะครับนี่ครับ
เป็นโอกาสดีมากเนาะที่ได้มาเจอตรงนี้
มี ครับ เป็นตู้ ตู้นั้นก็ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่หมดครับนี่ใช่หมดเลย
โอ้ เยอะเยอะมากครับเยอะ
นี่ครับนี่หอยทั้งหมดเลยเพราะตรงนี้จะไม่มีไฟมันเปิด
ครับ ครับครับ ไม่เป็นไรครับได้อยู่
อืมแล้วนี่ครับมันจะมีชื่อก็จะมีชื่อบอกหมดเลยมีโค้ดมีอะไรบอกหมดเลย
อืม
แล้วก็ เป็นหินเป็นไม้กลายเป็นหินอะไรพวกนี้มีหมดครับเนี่ย
โอ้ไม้กลายเป็นหินนะครับผม
ถือว่าเป็น เป็นมรดกของ
ท่านที่ผ่านมา
หมู่บ้านนี้
สามารถแวะเข้ามารับชมได้นะครับ
ได้ได้ครับ
เข้ามากราบไหว้สักการะนะฮะ
ใช่
มาชมพิพิธภัณฑ์
ฟอสซิลนี่คือฟอสซิลไดโนเสาร์ครับ
โอ้นี่ฮะ
ไปก็เป็นฟอสซิลซากพวกไดโนเสาร์จะมีพวกเขี้ยวเล็บมีฟันอะไรพวกจะได้ครับนี่นี่หอยเหมือนหอยอะไรนะ
ครับผม
เหมือนหอยกาบบ้านเราครับนี่นี่นี่ครับจะเป็นแบบนี้เลย
เหมือนหอยกาบครับผม อืม
เพราะทุกชิ้นจะกลายเป็นหินหมด
ครับ
มันร้อยสามสิบล้านปี ครับ
ฮะ
แล้วก็จะเป็น
แล้วก็เป็น
อันนี้ก็จะเป็นคือพอดีเขายังไม่ได้จัดครับเพราะว่าปกติอยู่โน้นก็เอาไว้แบบธรรมชาติเครื่องไม้เครื่องมือครับ
คือ ครับ อันนี้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือทอผ้านะครับ
ใช่ใช่
ทอผ้าโบราณนะครับผมก็มีหลายอย่าง
อืม
สำหรับท่านที่ผ่านมาจากการกราบไหว้หลวงปู่ศิลาก็แวะเข้ามาได้นะครับ
ได้ได้ครับแวะมาเลยครับ
อยู่ที่
วัดภูกุ้มข้าวนะครับไม่ไกลจากปู่ศิลาครับไม่ไกล เพราะว่ามานี่มาแวะขอพรปู่วิรูปักโขนะครับ
ครับผม
ขอพรปู่วิรูปักโขเป็นแวะมาได้ครับมากราบปู่ศิลาแล้วก็เรามาแวะ
ผม
หาขอพรปู่แล้วก็มา อิ่มท้องอิ่มบุญกลับไปครับจะได้สิ่งดีๆกลับไปนะครับ
ครับผมครับ
นะครับโอกาส
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์วิศนพังศ์มากครับผมครับที่ให้เกร็ดความรู้ครับผม
คร บ ขอให้อยู่ดีมีสุขร่ำรวยครับปังๆ
ครับผม
ทุกๆท่านนะครับ
สาธุครับผม
สาธุครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
โอเค
ครับผมตอนนี้เราก็ จะเดินขึ้นไป กราบไหว้ขอพรนะฮะ กับพระธาตุ ภูกุ้มข้าวด้านบนนะครับ นี่ฮะผม ก็สูงพอสมควรนะเดินขึ้นมา ขึ้นมาถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรา เข้าไป กราบ ไหว้ขอพร กันนะครับ นี่ครับหลังจาก กราบไหว้ขอพร กับองค์พระแก้วมรกตและองค์ พระธาตุภูกุ้มข้าวตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ จะพาเดินชม บริเวณรอบๆนะฮะ เป็นวิวป่า เทือกเขาที่สวยงามนะครับจะมีเนี่ย ทางเดิน นี่ครับผม ทางเดิน ชม คือ วิวธรรมชาติสวยงามมากครับเนี่ย มีจุดชมวิวที่สวยงามมากครับ ธรรมชาติ ป่าเขาฮะ ทางนู้นครับ ดูครับผม ทางโน้นนะ ธรรมชาติสวยงามมากครับผม ในบริเวณ วัดภูกุ้มข้าวนะฮะภูกุ้มข้าวของอำเภอ โพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ สวยงามจริงครับนี่ ธรรมชาติ วิวหลักล้านเลยนะครับ นี่ครับพาเดินชมครับ รอบๆมีทางเดิน ให้ชมรอบๆเลยครับผม บรรยากาศสดชื่นนะ สำหรับท่านใดที่ เดินทางผ่านมา ถนนหมายเลขสิบสองกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ จะไป กราบไหว้หลวงปู่ศิลาหรือว่า หลังจากกราบไหว้หลวงปู่ศิลาเสร็จแล้วผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามา กราบไหว้สักการะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัด ภูกุ้มข้าวได้นะครับ ซึ่ง อยู่ถ้ามาจากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาก็จะระยะทางก็ประมาณสักยี่สิบกิโลนิดๆนะฮะ อยู่ทางซ้ายมือนะฮะ อยู่ทางซ้ายมือเหลียวเข้ามาจะมองเห็น พระองค์ใหญ่แล้วก็องค์ปู่พญานาคเด่นชัดเลยนะครับอยู่ทางซ้ายมือ ถ้ามาจากทางฝั่งจังหวัดมุกดาหารนะฮะ ก็จะอยู่ทางฝั่งขวามือนะฮะวัดก็จะอยู่ทางฝั่งขวามือ เป็นสังเกตเห็นชัดเจนนะครับมีป้ายบอกทางเข้ามาชัดเจน นี่ฮะ ตอนนี้พาชมวิวธรรมชาติอยู่นะครับ นี่ฮะทางฝั่งนู้นเข้าใจว่าน่าจะเป็นฝั่งของอำเภอกุชินารายณ์นะครับข้ามภูไปทางโน้นนะ นี่ครับผม ตัวนี้คือ พระประธานองค์ใหญ่นะครับนี่ครับ ตั้งอยู่บนภูเขา ยอดภูกุ้มข้าวตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราจะ เดินลงไปข้างล่าง กันต่อครับผม นี่ครับ พระประธานองค์ใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ บริเวณ ยอดภูเขานะฮะภูกุ้มข้าวนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่า พระประธาน ท่านมี พระนามว่าอย่างไรนะครับ มากราบไหว้ขอพร กันได้นะครับ อ๋อ หลวงพ่อพุทธเมตตามหานิยมนะครับ เนี่ยครับผม คาถาบูชานะครับ เป็นวัดภูกุ้มข้าวนะเป็นวัดที่มี ธรรมชาติร่มรื่นมากนะครับ เข้ามาแล้วสงบร่มเย็นนะฮะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน เข้ามา เที่ยวชมกราบไหว้สักการะ ขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ บริเวณ วัด ภูกุ้มข้าวตรงนี้นะครับ อยู่ที่ อำเภอโพชัยจังหวัด ร้อยเอ็ดนะฮะ อยู่ริมถนนหมายเลขสิบสองนะครับสิบสองกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ เดินทางสะดวกครับ เดินทางผ่านมาจาก กราบไหว้องค์หลวงปู่ศิลาก็สามารถแวะ เข้ามา กราบไหว้ สักการะขอพรกันได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ จะ พามาชม วัดภูกุ้มข้าว ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องบ่าวภูไทพาเลาะด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการจะทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านครับ สวัสดีครับผม